ไกลชี้แจงมายังสื่อมวลชนเลยบอกว่ากกต.ส่งหนังสือเป็นเอกสารด่วนที่สุดถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกลลงวันที่สองมิถุนายนความว่า
เรื่องอะไร
คณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองได้ดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานในกรณีที่มีคนกล่าวหาว่า พรรคก้าวไกลกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองห้าหกศูนย์มาตราเก้าสิบสองวรรคสอง และยินยอมให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งไม่ใช่สมาชิกซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคเพื่อไทยกระทำการควบคุมครอบงำหรือชี้นำพรรคเพื่อไทยอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองห้าหกศูนย์มาตรายี่สิบแปดและขอให้คณะกรรมการ
อืม